สวัสดีครับโอม สวัสดีครับ
ครับ เออจะไปไหนวันนี้
อืมแต่แต่รู้สึกเหมือนมีมีนัดกับมีนัดกับใครบางคนที่ที่งานดู
เราเล่นนัดเดินกับล็อกแซนวูฟเหรอ เล่นกับล็อกแซนวูฟเหรอ
โอ้ก็ก็เราพาฉันไปไหนไม่รู้
ล็อกแซนวูฟเหรอตะลือใช่ไหม
แม่จะไปงานแต่ง
การเกิดใครอะล็อกแซนวูฟกับแกมล็อกเฟรดี้เหรอ
ใช่
ไปครับไปไปเลยไป
มีมีเวทีงานแต่งของเขาก็คือมอนตี้กับแซมล็อกซิก้าแต่ไม่ใช่นะ
โมไม่เข้าเรื่อง
ไอ้ยา
โมไม่เข้าเรื่อง นู่นนู่นตะเกียกตะกายเข้าเปิดประตู
ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ยาเจียว
ตะลือไป
ไปไหม
บ้าไหมอะ ตะลือปิดประตูเลยนะ ยังไม่ไปเหรอยังไม่ไปเหรอตะลือไปทางไหนกันแน่เนี่ย
ลูกไม่กินแล้ว
ครับตะลือล็อกประตูเฉยเลยครับ ผมไม่ได้สั่งให้ล็อกประตูเลย ตะลือมันไปกรุงเทพครับตะลือไปกรุงไอลืมไปกรุงเทพ มันยังไม่รู้เลยว่า มันติดโควิดอะครับ เฮ้ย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  ครับ อุ้ย ไม่ทำอะไรนะไม่เกี่ยวนะ ใคร ใครมันเคาะวะ เสียงเสียงเช้ามากเลย อู้ แม่ใครเคาะวะ ท่านผู้ชมได้ยินไหมครับท่านผู้ชมได้ยินไหมครับเหมือนมีคนเคาะอยู่เลยครับ ท่านผู้ชมได้ยิน เอาตะลือยังอยู่วะ ตะลือ ไม่รู้เสียงอะไรมัน ตะลือเมื่อกี้ตะลือเห็นไหมใครมาเคาะ
ไม่เห็นอ่ะ เธอก็เธอก็ยืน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 รอรอ
เอาตะลือรถรถแซบูกับแกล็อกไฟดี้ไม่มารับเหรอ
เออยืนรอรถเมล์
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
ไปโอมโอ้ไปไหนอ่ะ โอ้ขอโชคดีนะ
บาย บายตะลือ ไหม คุณว่าคุณผู้ชมว่าไหมครับว่าผม ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้อะ
ที่มากินก่อนลูกแต่กางเกงใหม่เปลี่ยนกางเกงของกางเกงสีข้างหน้าไว้หลัง
อืม ครับ นี่ก็ผ่านไปชั่วโมงนี้เนี่ยครับเมื่อกี้ผม ที่ผมไปเอาขนมปังมานะครับขนมปัง ขนมปังรสอะไรสักอย่างนะครับ นี่คือขนมปังนะครับขนมปัง ขนมปัง ไม่รู้ผมไปกินขนมปังทำไมครับ ใครมันเคาะวะอีกแล้วเนี่ย โอ้โหใครเคาะมาเนี่ย ท่านผู้ชมแปลกไหมครับมีคนมาเคาะตลอดเลยเหมือนตะลือที่บอกในคลิปที่แล้วครับ มันต้องเป็นผีแน่ๆเลย ครับ ผมคิดอะไรออก ครับ ครับ โอเคเลยออกเลยครับผมจะซ่อนกล้องไว้ติดหน้าประตูนั่นนะครับปิดข้างหลัง เราจะดูเลยว่าใครเคาะ เฮ้ยครับ ดูเหมือนว่าตอนนี้ไม่รู้ใครมาเคาะครับ จะตั้งกล้องวันนี้นะครับเห็น
ครับ ผมมาแล้วครับ
ใครอ่ะเฮ้ยคุณอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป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 
แฟนคลับตะลือครับ
คุณไปไปไปเลยไปกรุงเทพ ไปกรุงเทพ
ผมเป็นแฟนคลับตะลือครับ
จะมาเขา
ตะลืออยู่ไหนครับ
เอาลือเข้าไปมาหากรุงเทพมา
ผมมาบอกคุณครับผีที่เคาะหน้าต่างเมื่อกี้ นั้นไม่ใช่ใครนะ
หน้าตา ว่าคุณคือใครเนี่ยอยากรู้จริงเนี่ย เอาคุณ
คุณคุณอาจจะเห็นหน้าต่างเปิดปิดเปิดปิดเปิดปิดตรงนี้นะ นะครับคุณจะต้องคอยสังเกตหน้าต่างไว้มันจะมีมือประหลาดโผล่มา
ครับ ผมจะตั้งกล้องไว้นี้ได้ไหมครับ
เออครับ
มันจะเห็นไหมครับ
ไม่รู้สิครับ คุณเข้าห้องสิครับเดี๋ยวผมจะไปแล้วนะครับ
แต่ ครับช่วยช่วยหาที่ที่มันเหมาะกับการซ่อนได้ไหมครับผมตั้งนี่มันไม่เหมาะเลยผมว่ามันเห็นแน่ๆเลย
เออตรงนี้แหละครับ
มันจะเห็นเหรอครับ
เออผมจะหาที่ที่ซ่อนได้นะครับ
ที่มองเห็น
มันมีตรงนี้ตรงเดียวแหละครับที่สามารถซ่อนได้
ตรงไหนครับ
นี่แหละ
แล้วมันจะเห็นไหมครับที่ตั้งนี้
อ๋อครับรู้แล้ว ครับผมเป็นแฟนกับตะลือ
ทำไมคุณหน้าเหมือนตาลือจะเป็นเป็นศัลยกรรมเหรอครับ
ใช่ครับ
เสียง ครับ
คุณหาเองนะครับ
ตั้งไว้นี่แหละ
ใช่ครับผมไปแล้วครับ
เอ เดี๋ยวไปนะครับ ไม่ครับเปิดไปนะครับครับผมจะซ่อนกล้องไว้นี้แหละครับมันจะไม่เห็นเลยครับ เดี๋ยวผมจะเข้าห้องก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปกินเดี๋ยวผมจะไปกินขนมปังก็
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แกนี่เองแกนี่เอง
เฮ้ยตะลือเอง
แกนี่เอง
ไอ้ตะลือเอง ตะลือเอง
ไอ้ป้าแกนี่เองไอ้คน
ตะลือเองไอ้เต้น
ไอ้โจร
ตะลือเองตะลือไม่ได้ครับ
เมื่อกี้สัตว์เมื่อกี้ผมซัดหน้ามันไปซัดหน้าโจรไปทีนึงนะครับ
มา ไป อะไรอะไรตะลือเองตะลือเอง
เฮ้ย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 มาตรงนี้อย่าเล่นตรงนั้นลูก ตรงนั้นมีหนูนะมาตรงนี้ลูกมาฝั่งนี้เลย
แม่ ว่าแล้วตะลือมาเคาะ
ได้ยินไหมคะ
ตะลือไม่ได้เคาะเคาะเคาะ
มาเล่นฝั่งนี้
ตะลือไม่ได้เคาะ
ตะลืออะไรเคาะ
ครับผมเป็นแฟนคลับตะลือ
นี่ไงตะลือตั้งกล้องไว้เต็มๆแล้ว
ผมเป็นแฟนคลับตะลือครับ
โอ้โหตะลือเคาะเต็มๆเลย
ไม่ผมเป็นคนเคาะเองครับ
โอ้ตะลือเคาะ ตะลือเคาะเองครับ ตะลือเคาะอยากอยากได้อะไรสักอย่างผมผมให้ขนมปัง ผมรู้เลยใครทำก็ค่อยก็ก็ก็คนนั้นนี่แหละครับที่มันมาบอกอะไรไม่รู้มัน แม่งกวนมากเลยใช่ไหมครับ มันมาบอกอะไรไม่รู้ โอ้ยไม่เห็นมีผีแต่กระตัวนึงไหม นายกบ้างใครครับ ถ้าถ้าถ้าตะลือมันจะไม่เชื่อเองว่าใครเป็นคนเคาะผมว่าตะลือแหละผมจะอัดคลิปไปตะลือดูเลยว่าใครเคาะกันแน่เห็นหน้าเต็มๆแล้ว ถ้ามันยังไม่เชื่ออีกนะครับมันอาจจะถ่ายรูปมันดูแล้วเป็นใคร อ่ะ ก็แล้วก็ไป บายครับคุณโอมสวัสดีคุณโอมครับ เอาไปถ่ายรูปให้มันดูเลยเป็นใครเป็นคนเคาะ What is your name? I have is your name. อ่ะ ฮ่ามีคนเอาหมอนมาให้ด้วยดีใจมากเลย ครับ นี่คือหมอนฟรีนะครับ หมอนที่มันตกมาจากฟ้านะครับ
เดี๋ยวไม่กินเดี๋ยวนะวันมาไม่ได้กินนะลูก เดี๋ยวนะวันจะมาแล้วลูกไม่ได้กินนะมาเล่นอยู่
เห็นได้ใช่ไหมครับคุณผู้ชม บึ๊บบึ๊บ ผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะแกล้งมันนะครับแกล้งกลับเลย แกล้งมาอยู่บ้านเลย เลยแกล้งมาอยู่ครับ ผมจะแกล้งกลับเลยนะครับ จะแกล้งมาอยู่ที่นั่นเลยครับ จะไปอยู่กลับเลย ไปอยู่ไปอยู่บ้านช่างอ่านดีกว่าครับไม่ไปอยู่ไปอยู่ร้านซ่อมรถช่างอ่านดีกว่า ที่เก่าร้างไปตั้งแต่นานเนี่ย ร้านซ่อมรถพ่อช่างอ่านนะครับ มันจะเป็นลุงของครูว่ามง ร้านร้านสั่งใช่ไหมครับ นี่ก็ผมก็แกล้งอยู่บ้าน ผมจะแกล้งมาอยู่กลับเลย ให้มันให้มันให้มันรู้ไปทีว่าผมมาอยู่ที่ทำงาน ให้มันรู้ซะ ไม่รู้ว่าผมเป็นใครยังไม่รู้เลยผมเป็นใคร แม่ง นั่นไงไอ้เสียงตะลือแหละตะลือแหละตะลือน่าจะเป็นคนทำนี่แหละผมฟันธงแน่เลย โอ้ตะลือใส่กลับมาเร็วจังวะ ไร
อ๋อวันแต่ก็ยังไม่เริ่มทีละ
ตะลือกรุงเทพอยู่ตั้งไกลตะลือบนกลับมานี่ก็ ครับ บอกเลยทำการชกหน้า
ร้านเห็นร้านที่มันมีรูปไฟแต่ก็เลยเข้าไปเห็นโทโบเห็นเห็นมีโทโบแล้วก็มี
ครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่เจอผีสักตัวนี้เลยครับ ผมจะขับรถของเบบี้กู เบา ครับไอ้ร้านไฟอะครับมันเป็นร้านที่ไม่มีอยู่ในโลกจริงนะครับและตะลือก็เป็นโกสด้วยนะครับ
โอ้โหนะ
โกสครับโกสตะลือครับ โกส
ร้านโทโบ
มัน
เป็นเป็นร้านที่มีที่มีรูปที่มีรูปรถแล้วก็มีไฟ
มันมีเท่านั้นร้านแต่งรถที่เลควาย โกสตะลือครับโกสตะลือก็ว้าบาดครับโกสตะลือ เหม็นแรงเลย มันเหม็นแรงเลย โกส โกสตะลือครับโกสตะลือโกสตะ ครับ
โอ้ยจะอ่านไหนล่ะวันนี้
จะอ่านก็เขาจะอ่านเขาไปสวิตเซอร์แลนด์แล้วเนาะ
คุณทำไมทำไมล่ะ
ไปเที่ยวไง ไปเที่ยว ไปสวิตเซอร์แลนด์ ครับผมผมอยากแต่งงานกับล็อกแซนวูมาเลยครับ ว้าวสวยมากเลยครับ พอใส่หมูว่า พอใส่หมูบอกกับผมว่าที่รักจ๋า อยากแต่งงานกับคนเล็กครับ แต่งงานครับ ครับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยครับบ๊ายบายครับ